คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงจิตใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีดูอย่างเดียวพอนะจ๊ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนี่ครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ NASA หกหนึ่งเก้า เว็บไซต์เดิมพันคาสิโนออนไลน์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนี่ครับเว็บเดียวครบจบทุกอย่างแน่นอนนะใครอยากสมัครดูในคอมเมนต์ได้เลยผมปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วหรือจะ add ไลน์มาหาแอดมินสาวสวยสุดเซ็กซี่เร่าร้อนขย้ำใจของเราก็ได้ที่ แอท NASA หกหนึ่งเก้า โอเค คลิปนี้อยู่กันที่ พี จี เหมือนเดิมนะครับลุยกันที่นี่แล้วกัน Lucky Neko แมวกวักนำโลกแห่นำโชคแห่ถูกแล้ว เล่นอะไรวะมา ทุน สี่พันห้าร้อย นี่ครับก็จัดไปก่อน เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วกันซับซอฟลองเชิง แมวกวักนำโชค แมวผมอยู่ไหน ไม่เห็นสักตัว หมุนไปสามรอบเพิ่งมาหนึ่งตัว พัดสามสิบหนึ่ง เค สอง ไม่ได้สักอย่าง มาอีกสาม อืม บ่นถึงแมวก็มาแต่แมวจริงๆเงินไม่ต้องเอา สุดจ้าดเจ็ดร้อยห้าสิบเพิ่งได้มาเก้าบาท ยังจำเลย โอ้โห น้ำตาจะไหล Total Win เก้าบาทถ้วนนี่ครับ ดวงผมวันนี้มันเป็นยังไงวะ จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวเหลือ สามพัน เราขึ้นไม้พันห้าสองไม้รู้เรื่องเลย วัดใจกันไป ให้มันรู้กันไปว่าใครจะแข็งกว่ากัน ทุน สี่พันห้าร้อย นี่ครับ เขาปั้นหนึ่ง เอ หนึ่ง ได้ เขาปั้นหนึ่ง เค สาม ซูชิสาม ไม่ได้ หกรอบคูณหก เขาปั้นมาเออ แต่จะไปต่อยังไงว่ากองสามเฮ้ยมาเป็น scatter อื้อหือขาดตัวหนึ่ง ห้ารอบ จำจำไป แตกๆน้อย สิบหนึ่ง เค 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 สองรอบคูณสิบแปดขาดทุนอีกแล้ววะ แต่ก็ยังไม่จบยังไม่จบไง ไม่ขาดแล้วนะครับเจอดอกนี้เข้าไปห้าร้อยสี่สิบบาท รอบสุดท้าย ซูชิเฮ้ยเขาปั้นสองเขาปั้นอย่างเยอะเลยดำๆแม่งลงแถวสาม เสียดาย ถ้าลงนี้ไม่ต่ำกว่า สองพัน นะผมว่า จัดไปไม่เอา พันห้าเลย พันห้าพี่ว่าไง มันก็ตั้งนานแล้วสิบหนึ่งมาครับ เออเก็บไป เก็บเลขผสมน้อย โอ้โห แมวไม่อยู่ เออ หนูไม่มาสิบสาม สิบสาม เอ สอง เจ สอง คิว หนึ่ง ลงสลับกันมั่วไปหมด เอ สอง ครับ ไม่ได้ อืม ไปดิสี่ร้อยแปดสิบ เค หนึ่ง เจ หนึ่ง อืมยังไปคูณแปดก็เอา เค หนึ่ง มา เออ เค หนึ่ง ซูชิหนึ่ง เค หนึ่ง มายากจังวะ หกรอบคูณแปด เอาเว้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ขอกำไรสักห้าหกเจ็ดร้อยก็พอแล้วเนี่ย ซูชิสาม เจ หนึ่ง ครับ พัดจำเลย บึ้มบัมเข้าไปพันสี่สิบสามลงมา มันต้องแบบนี้อยู่วะกำไรมาแล้วสามร้อยนะครับทุนสี่พันห้า รอบสุดท้ายอย่าว่าวนะ Y เออเขาปั้นสองได้ป่ะเขาปั้น K สองไปลงแถวสาม ออกแถวสามเฉย กลับมาได้นิดนึงละ ไปต่อดิ ขออีกหน่อย เอากดให้มันถูกดิวะ กดไม่ถูก แมวลงมาเอาแมวก่อน เขาปั้นกับแมวจำเฮ้ยได้พัดต่อ แมวมาเพิ่มได้ป่ะ เออ ไปไงวะสิบสาม เออ เอ หนึ่ง เค สอง เจ สอง นั่นแหละโอ้ซูชิอย่างเยอะเลยข้างหลังอะ เอ หนึ่ง มาก่อนเหลืองเหลือง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เหลือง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  จบเฉย คูณแปด เขาปั้นได้อยู่ เจ หนึ่ง มาไหม เอ สาม K ไปต่อไงวะ เออ สิบหนึ่ง เจ สอง ครับ ฮึบ สี่รอบคูณสิบสี่ ยังขาดทุนอยู่ เค นั่นแหละยังจำเลย บึ้มเข้าไปเลิกแล้วครับพอแล้ว พัดยังมาต่อโหซูชิหนึ่งได้ปะ ซูชิโคตรเยอะโอ้โห กำลังมาเลยสามพันสอง ถ้าซูชิมาอีกนะมึงไม่อยากจะคิดสงสาร รอบสุดท้าย เอออ่ะตามนั้นแหละให้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ กำไรเกือบ สามพัน นี่ครับ ขาดอยู่หน่อยนึงขาดอยู่สองร้อยก็ตามนี้แหละใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับส่วนใครมีเกมอะไรแนะนำคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ